เมื่อพูดกันถึงแนวเกมที่อยู่คู่กับวงการเกมมาเป็นระยะเวลานาน ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าเกมแนว horror เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับวงการเกมมาเป็นระยะเวลายาวนานค่ะ และหนึ่งในเกมขวัญใจของเหล่าเกมเมอร์ตั้งแต่ลูกเด็กเล็กแดงยันวัยชราคงหนีไม่พ้น Resident Evil หรือ Biohazard ในชื่อของเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ วันนี้แอดมีข้อมูลมอนสเตอร์จากเกม Resident Evil มาให้ได้รับชมกันนะคะ โดยจะแบ่ง part เป็นประมาณ 3-4 part หากเพื่อนๆชอบตัวไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ซอมบี้ มาเริ่มกันที่ตัวละครแรกเลยนะคะ นั่นก็คือซอมบี้ จะขาดมอนสเตอร์ตัวนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีซอมบี้จะไม่ใช่ RE อย่างแน่นอน ซึ่งในเกม Resident Evil ตัวซอมบี้จะหมายถึงคนที่ได้รับเชื้อ T-ไวรัสเข้าไปจนเสียชีวิต และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพวกเขาจะฟื้นคืนจากความตายและกลายเป็นซอมบี้ในที่สุดค่ะ ซึ่งการแพร่เชื้อของ T-ไวรัสนั้นเกิดขึ้นได้หลากหลายวิธี เช่น การไหลลงไปในระบบน้ำประปา หรือการแพร่กระจายทางอากาศ รวมไปถึงพาหะที่ได้รับเชื้อเช่นหนูหรือสัตว์อื่นๆค่ะ เมื่อคนที่ได้รับเชื้อกลายสภาพเป็นซอมบี้แล้วจะมีความหิวกระหายต่อเนื้อมนุษย์ขึ้นมาตามสัญชาตญาณค่ะ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากระดับเมตาบอลิซึมในร่างกายที่เพิ่มสูงขึ้น และบางรายจะมีอาการป่วยหนักจนควบคุมร่างกายตัวเองไม่ได้ โดยระยะฟักตัวของไวรัสจะขึ้นอยู่กับระดับภูมิคุ้มกันของคนนั้นๆค่ะ ซอมบี้นั้นเมื่อสูญเสียประสาทสัมผัสไป จึงมีผลให้ทนต่อกระสุนปืนมากขึ้น ทำให้ต้องยิงหลายนัดจนกว่าจะล้มลงไปตายอีกครั้งค่ะ แต่ในเกมเราสามารถฆ่าซอมบี้ได้เร็วขึ้น ด้วยการใช้ปืนที่มีแรงโจมตีสูง เช่นแมกนัมหรือปืนลูกซองค่ะ B ผึ้งในเกม RE นั้นจะพบเห็นได้ไม่บ่อยนัก มีการปรากฏตัวครั้งแรกในภาคที่ 1 ของเกมค่ะ เราจะพบเจ้าตัวนี้จากบ้านของยาม โดยจะเฝ้ากุญแจอยู่นั่นเอง สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อน หรือเล่นครั้งแรกอาจจะขวัญเสียได้ โดยโดนเจ้าพวกนี้บินไล่มาตอนที่เก็บกุญแจค่ะ โดยปกติแล้วผึ้งที่ติดเชื้อจะมีความเร็วค่อนข้างสูง ดังนั้นคนส่วนใหญ่เลือกที่จะหลบหลีกมากกว่า เพื่อการประหยัดกระสุนค่ะ และข้อควรรู้ก็คือต้องระวังพิษจากเหล็กในของมันไว้ให้ดีเลยนะคะ เซอร์เบรัส ตามเดิมนั้นเป็นชื่อเรียกของสัตว์ในเทพนิยายของกรีกโบราณ รูปร่างภายนอกเป็นสุนัขสามหัว คอยเฝ้าประตูขุมนรก มีหน้าที่ดูแลไม่ให้วิญญาณคนที่ตายแล้วออกมาจากยมโลกได้ และขวางไม่ให้คนเป็นเข้าไปสู่ประตูนรก ทว่าใน RE นั้นเจ้าเซอร์เบรัสเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อเรียกของสุนัขซอมบี้ที่เราเห็นกันในเกมนั่นเอง ลักษณะภายนอกของเจ้าตัวนี้มาจากสุนัขเดอร์เบอร์แมนและกลายสภาพมาเป็นสุนัขที่หิวกระหายเนื่องจากผลกระทบที่ได้รับเชื้อจากทีไวรัสเข้าไป และจะโจมตีสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่เข้ามาใกล้ระยะของมัน การที่พวกมันได้รับเชื้อเข้าไปส่งผลให้มีขนาดใหญ่ขึ้นมามากกว่าเดิมเล็กน้อยค่ะ และมีความเร็วเพิ่มขึ้น มีความหิวกระหายมากกว่าซอมบี้ที่เป็นมนุษย์ ในเกมนั้นจะแบ่งแยกประเภทของหมาซอมบี้ไว้2ประเภท คือเซอร์เบรัสและหมาซอมบี้ธรรมดา แม้ว่าภายนอกจะไม่ได้แตกต่างกันมากก็ตามค่ะ อีกา ที่ปรากฏใน Resident Evil ในภาคต่างๆนั้นโดยปกติแล้วจะไม่ทำร้ายใครก่อน จนกว่าเราจะไปยิงมันก่อน หรือไม่ก็ไปทำอะไรให้มันไม่พอใจค่ะ แต่หากทุกๆคนอยากประหยัดกระสุน แนะนำว่าให้ใช้มีดจัดการได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในการกำจัดอีกาเหล่านี้ค่ะ Hunter นี่เป็นตัวอันตรายหนึ่งในซีรีส์ RE เลยค่ะ ถ้าพลาดแม้แต่นิดเดียวอาจจะตายได้เลย Hunter นั้นเป็นอาวุธชีวภาพที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์รวมกับสัตว์เลื้อยคลานที่สามารถเดินได้ด้วยสองเท้า มีอาวุธคือกรงเล็บอันแหลมคม เอกลักษณ์ที่ทุกคนจำกันได้ก็คือเสียงกรีดร้องประจำตัวของมัน พวกมันเป็นอาวุธชีวภาพที่ทางอัมเบลล่าสร้างขึ้นโดยนำ DNA ของสัตว์เลื้อยคลานมาฉีดผสมเข้าไปในไข่ของมนุษย์เพศหญิงที่จัดเตรียมไว้ และเพาะแยกในหลอดทดลองที่มีการแพร่ทีไวรัสเข้าไปด้วยตลอดจนเป็นตัวสมบูรณ์ค่ะ ครั้งแรกที่ปรากฏตัวให้เราเห็นกัน Hunter จะแสดงความสามารถให้เห็นถึงความคล่องแคล่วว่องไวและทนทานต่อกระสุนปืนมากกว่าซอมบี้ทั่วไป และ Hunter ยังมีท่าโจมตีที่สามารถปลิดชีวิตของผู้เล่นได้ในการโจมตีเพียงครั้งเดียวนั่นคือการใช้ตรงกรงเล็บตะปบศีรษะของผู้เล่นจนหัวขาดค่ะ ในภาคต่อๆมาเราจะพบว่ามี Hunter เพิ่มขึ้นมากมายหลากหลายชนิดแตกแขนงไปหลายแบบมาก เช่นเบต้า อัลฟา และแกมมา ซึ่งภาคที่ไม่มี Hunter ปรากฏเลยจะมีเพียงแค่ภาค 2 ซึ่งทีมงานมีการใส่ Licker ลงไปแทนค่ะ ส่วนภาคที่ 4 ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบศัตรูเป็นรูปแบบใหม่ทั้งหมด และภาคหลังๆ ผู้เล่นสามารถจัดการ Hunter ได้ง่ายกว่าเดิมเนื่องจากอาวุธมีประสิทธิภาพมากกว่าภาคแรกๆนั่นเอง Spider มาถึงตัวสุดท้ายของ part ที่ 1 ของเรากันแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้า Spider หรือแมงมุมนั่นเอง แมงมุมจะมีการได้รับพาหะแพร่เชื้อได้ง่ายและรวดเร็วกว่า monster ชนิดอื่นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพราะว่าที่อยู่อาศัยของแมงมุมนั้นอาศัยอยู่ในที่ที่อับและง่ายต่อการติดเชื้อมากกว่า monster ประเภทอื่นๆมาก ทำให้พวกมันสามารถแพร่กระจายขยายตัวได้อย่างทวีคูณและรวดเร็วค่ะ Spider ในเกมนั้นจำแนกออกได้ 3 ประเภทด้วยกันคือ Giant Spider ตัวนี้จะได้รับพาหะจากหนูและเศษอาหารที่ติดไวรัส เข้าไปทำให้กลายพันธุ์เป็นแมงมุมยักษ์มีขนาดตัวใหญ่กว่าคนเราเสียอีกค่ะ ชนิดที่ 2 คือ Baby Spider ตัวนี้คือตัวลูกตามปกติจะไม่สามารถพบเห็นได้นะคะ จะมีอยู่วิธีเดียวนั่นก็คือต้องระเบิดท้องตัวแม่ค่ะ แล้วก็จะพบตัวเล็กๆตัวนี้ที่เป็น Baby Spider ออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยยืย ชนิดที่ 3 นั่นก็คือ Black Spider หรือแมงมุมดำนั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะอันตรายกว่าชนิดก่อนๆที่เราได้มีการพูดกันมานะคะ ซึ่งตัว Black Spider จะอยู่ถ้ำใต้สวน จุดเด่นของมันก็คือมีความว่องไวค่อนข้างมาก และยังสามารถโยกหลบการโจมตีได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ และยังมีความอึดถึกทนอีกต่างหาก การกำจัดมันนั้นต้องใช้ปืนที่มีความแรงมาก เพื่อกำจัดมันอย่างรวดเร็วที่สุด แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิป part แรกของ Monster ในเกม Resident Evil เดี๋ยวยังไงแอดจะมีการรีบทำ part ที่ 2 ต่อมาเพื่อให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะคะ ก่อนจะจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆมีคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจสามารถแนะนำแอดมาได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย